สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HEMHIRAN Trader นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับรูปแบบ 3 แท่งเทียนนะครับหรือ Three Candlestick Pattern นะครับซึ่งเป็นภาคต่อของรูปแบบแท่งเทียนนะครับ ในคลิปนี้นะฮะเราก็จะเริ่มกันที่ระดับที่2นะครับ Intermediate นะฮะอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลด ebook Price Action ระดับที่ 1 Beginner ได้แล้วนะครับ ผมก็ได้ใส่ลิงก์ที่ใต้ช่องคำอธิบายไว้ให้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์ติดตามคอมเมนต์ช่อง HEMHIRAN Trader ด้วยนะครับคำเตือน เนื้อหาในวิดีโอที่เผยแพร่จากช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการให้ข้อมูลและการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงิน การลงทุนหรือการซื้อขายแต่อย่างใดนะครับ การลงทุนในตลาดทุนและสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง โปรดศึกษาข้อมูลและใช้วิจารณญาณของท่านเองในการตัดสินใจลงทุน ผู้จัดทำจะไม่รับผิดชอบต่อผลกำไรหรือขาดทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ รูปแบบ 3 แท่งเทียนนะครับ หรือ Three Candlestick นะครับ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับ ซึ่งเราจะสามารถประยุกต์ใช้กับแท่งเทียนอื่นๆ จนเกิดเป็นรูปแบบต่างๆนะครับ ในที่นี้นะครับผมก็จะยกตัวอย่างมา 4 แบบนะครับที่นิยมใช้ในการเทรดนะครับ นั่นก็คือ 1. กลุ่ม Three White Soldier นะครับ แล้วก็กลุ่ม TheeBlackCrows นะฮะทำไมถึงต้องเป็น Three White Soldier นะครับ แล้วก็ทำไมถึงต้องเป็น TheeBlackCrows นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับตลาดขาขึ้นนะครับ ก็จะถูกแทนด้วยแท่งเทียนสีขาวนะครับ แล้วก็ตลาดขาลงนะครับ มันก็จะถูกแทนด้วยแท่งเทียนสีดำนั่นเองครับ จึงเป็นที่มาของ Three White หรือ Three Blacks นั่นเองนะครับและอันต่อมานะครับก็จะเป็นของกลุ่ม Three Advanced Block หรือ Three Decent Block นะครับ ซึ่งสังเกตง่ายๆนะครับ ก็จะมีไส้เทียนนะครับที่มันยาว และต่อมานะครับก็จะเป็น Three Mat Hold นะครับ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ ก็คือ Three Mat Hold Up กับ Three Mat Hold Down นะครับ ซึ่งในรูปแบบนี้นะครับ ตรงแท่งเทียนตรงกลางนะครับ ก็จะสามารถเป็นได้ทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวเลยนะครับ และอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ThreeDeliberation นะครับ ก็จะมีเรื่องของช่องว่างหรือแกลบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองครับ หลักการเทรดนะครับก็ขึ้นอยู่กับบริบทของตลาดขนาดนั้นๆนะครับ แต่ถ้าหากเป็นตลาดเคลื่อนที่ขาขึ้นหรือขาลงนะครับ ก็จะเกิดการเคลื่อนที่ต่อเนื่องของราคานะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นตลาดเคลื่อนที่ออกข้างเนี่ย ก็จะเกิดการพักตัวหรือการกลับตัวนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างรูปแบบ 3 แท่งเทียนหรือ Three Candlestick นะครับในตลาดจริงกันดีกว่าครับ โอเคครับ เราก็จะมาดูรูปแบบ 3 แท่งเทียนในตลาดจริงกันเลยนะครับ ซึ่งผมได้เตรียมตัวอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันแรกเนี่ย เราก็จะมาดูThree Advanced Block นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นรูปแบบ 3 แท่งเทียนนะครับ แต่เป็นในรูปแบบของ Advanced Block นะครับ และอันต่อมานะครับ ก็จะมาดูเรื่องของ Three Mat Hold Down นะครับ นี่คือรูปแบบของ Three Mat Hold Down นะครับ และนี่ก็จะเป็น Three Mat Hold Up นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Three Mat Hold Down นะครับ โอเค เรามาดูรูปแบบอื่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ Three Deliberation นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Three Deliberation อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะมาดูรูปแบบต่อไปกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปแบบของ Three White Soldier นะครับ ก็จะเป็น 3 แท่งเทียนนะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ Three White ขอโทษครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ Three Black Crows นะครับ ซึ่งมันมีเยอะมากในตลาดเลยนะครับ ผมก็เลือกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ถ้าผมซูมเอาเนี่ย ซูมออกดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีเยอะมากเลยนะครับในตลาด อันนี้ก็จะเป็น Three White Soldier นี่ก็เป็น Three White Soldier นะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Three Black Crows นะครับ ถ้าผมซูมเอานะ ก็จะเห็นได้ว่าการเกิดรูปแบบนะครับ มันก็จะเกิดได้ในตลาดนะครับ อันนี้เป็น Three Mat Hold Down นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Three White Soldier นะครับ ที่เป็นรูปแบบการเคลื่อนที่ต่อเนื่องนะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ใครมีความคิดเห็นว่ายังไง หรืออยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์คุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมก็จะพยายามอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และกด subscribe ติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ